สวัสดีครับคุณที่รักตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบูรพาและนี่คือต้นเทียนติดพิมพ์ขนาดใหญ่ของวัดบูรพา และนี่ครับ เจ้าตำรับ ครูช่าง อารมณ์ดีของเราฮะและนี่คือครูช่างสุคมชาวลิตครับ
ครับผมครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับครูช่างครับ เป็นยังไงปีนี้วัดเฮา
ก็ ไอ ก็คงต้อง ทำหน้าที่เหมือนเดิมเพราะ
ทำหน้าที่เหมือนเดิม
ทางวัดเขาก็เป็นต้นแบบที่ดีว่าการส่งเสริมวัฒนธรรมเขาเห็นมาทุกปีบ่เคยพลาด
ฮะ งบสิน้อยสิหลายเขาก็ต้องสู้
ครับ
จำคันว่าพ่อเขา
พ่อบ่พ่อก็ต้องลุยขนาดใหญ่คือเก่า
บ่ ได้เอาอันศาลาการเรียนไปจำไว้ตัว
คันจำได้จำนะครับ
โอเคปีนี้เฮ็ดเรื่องเล่าจังไหนเนี่ยแต่ติดพิมพ์ขนาดใหญ่
ไอ้ ครับครับคือ ธีมทางด้านหลังของต้นเทียนนี่เขาจะเฮ็ดเป็นตอนที่ พระพุทธเจ้า ผจญพญามาร
โอ้
ก็ในคืนที่เพิ่นตรัสรู้นะครับผม
วันที่ตรัสรู้
ครับครับใน
กสิมีพญามาร
15 ค่ำ15ค่ำเดือน6วันวิสาขะ
ฮะ ก่อน
ก็คือครับแม่นก่อนตรัสรู้ในคืนนั่นแหละครับ คือการผจญครั้งสุดท้ายก่อนตรัสรู้ก็คือ
45 ปีก่อนสิเป็นพศที่หนึ่ง
เพิ่น ครับผมแมนก่อนจะขึ้นพ่อสอ
ฮะ
ก็คือเพิ่นต้องเจอกับท้าววสวัตตีมาลาธิราช
ขี่สร้างเอเล่มาแน่นอน
แมนครับ
ช้างพญาคีรีลังบ่
ก็
เมฆขลัง
ครับครับคลีเมคลัง
คีรีเมฆลัง
ซึ่งเป็นสร้างทรงของท้าววสวัตตีพญามาร
ก็
คือว่าเป็นกิเลสในใจของมนุษย์
ฮะ
ทุกคน ที่ตรัสรู้ได้คือพระพุทธเจ้าพุทธก็คือต้องเอาชนะกิเลสในใจเจ้าของนะ
คือเปรียบว่าพญามารเป็นกิเลสนำมาสันเถาะ
ครับครับแมนครับผมก็ซึ่งตรงนี้ เขาก็ จินตนาการของ ทีมงานเขาก็พยายามว่า
ของสร้างเองอ่ะ
จะเสริมตัวนั้นอัดตัวนี้เข้าไป
ฮะ
แม้กระทั่งปลาก็สิเป็นปลาของยักษ์ของม่านมากินพวกไทบ้านไทเมืองนี่ก็ได้
อ๋อ นี่ปลานี่มันบ่
ครับแมน
ค่ายยังออกมาปลายังนี่
ปลากินมนุษย์ครับนี่
อ๋อ
คือ พระพุทธเจ้านี่เพิ่นก็จะเป็นผู้มีบุญบารมีเนาะเพิ่นจะมีเทพรักษาเพิ่นคือกันปลานี่ก็คือ
ฮะ
ลูกน้องพญามารก็สิพยายามเมียน เงียนคือเหมือนทำไล่
ทำลาย
คนที่ว่าซอยเหลือพระพุทธเจ้า
กสิสู
ตัวพระพุทธเจ้าเองก็ต้องต่อสู้กับพญามารคือกัน
พญามารก็จะเอาสร้างมาดันมาอยู่
ครับครับแมน
ลูกสมุนยักษ์ทั้งหลายแหล่ก็มานำ
ครับ แมนเหมือนกองทัพถ้ำกับอธรรมรบกันแบบจังไดยังสั่นล่ะครับ
แมน แมนฮะ
บัดนี้ถัดมาก็เป็นโคนต้นก็
ใช่แล้วพระพุทธเจ้าเฮา
พระพุทธเจ้านี่ปั่นยังบ่แล้วครับ
โอเคเสียไว้ทั้งพุทธเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผม
ถัดมาตรงโคนต้นนี่เขาก็จะ เอานาคปักศิลเป็นฐานแบกรองรับลำต้นแล้วก็จะมีตอนเจ้าชายสิทธัตถะทรงปลงพระเกศาในมือที่เพิ่นเสด็จออกครับแม่นเสด็จออกบรรพชาเป็นตอน
อ๋อนี่เนาะนี่เนาะ แมน
ฉากที่เพิ่นปลงพระเกศาคือปลงผม
หลังจากเพิ่นเสด็จออกมาจากว่างกับนายชนะกับมากันนกะแล้ว
ครับที่เพิ่นลอยหนีออกมา
มาหอดแม่น้ำกาสิมาตัด
ครับแม่น้ำอโนมาครับ
พระ แม่น้ำมนุมากาสิมาตัดพระเมาลี่
ครับผม
หรือตัดจุกนี่เนาะ
ครับครับ
เสร็จแล้วตัดจุกเสร็จก็ อธิษฐานว่าขันสิได้เป็นพระพุทธเจ้าสิโยนจุกขึ้นไปทั้งป่ายังให้ตกลงมา
ครับ
คันบ่ได้สำเร็จก็ขอให้ตกลงมาพื้น
แม่นครับผม ครับ
เดือดร้อนครับเสียอิน
ครับแม่นครับ
พระอินได้เล่
ก็
มาอุ้มเอาจุกพระมาลาเนี่ยไปสั่ง เจดีย์จุฬามณีทั้งสวรรค์สันดาวดึงไส้ไว้
ครับผมแม่น
ผมของพระพุทธเจ้าว่าให้ตกลงมาดิน
ครับ
โอเค
แต่บัดนี้ถัดมาทั้งหน้าลำต้นเฮาก็เฮ็ดอีกเป็น
ครับ
ชาดกอีกตอนหนึ่งของสิทธิชาติคือทศชาตินี่เฮาจะเฮ็ดเป็น สุวรรณสาม
สุวรรณสาม
ซึ่งเป็น แมนซึ่งเป็นตอนที่ท้าวกบิลยักษ์
เจ้าก็เป็นยักษ์ยิ่ง
เพิ่นออกประพาสป่าล่าสัตว์ตาม
ตามภาษา
นิสัยใจ ตามอุปนิสัยเพิ่นก็เพิ่นจะออกล่าสัตว์บ่อยๆแมนครับเป็นการพักผ่อนของเพิ่นเป็นการรีแลกซ์ที่นี่
เป็นการพักผ่อนว่าเถอะ
บานีพระสุวรรณสามนี่เพิ่นก็อยู่กับถ่อมกับพ่อแม่ที่ตาบอด
แมน
บานีเพิ่นสิงสาราสัตว์นี่ก็จะฮักพระสุวรรณสามอยู่แล้ว
แมน
เพิ่นมาตักน้ำสิไปพ่อแม่เพิ่นใส่กินใส่อาบใส่ดื่ม เพิ่นกับพวกสัตว์ป่าต่างๆก็จะ
ฮะ
ย่างหลายๆนั่นเพิ่นคือจังว่าง่ายว่าเพิ่นเป็นหัวหน้าทีม
เพิ่นก็อยู่ในกลางฝูงสัตว์เพิ่นเถอะ
ขาแมนท่ามกลางฝูงสัตว์บัดนี้ มันก็จะมีสิ่งบันดาลให้ท้าวกบิลยักษ์นี่ แนมเห็นพระสุวรรณสามนี่เป็นกวาง
เป็นกวาง
เพิ่นก็เลย
ยิ่งธนูออกไปยิ่งสอนไป
ยิ่งสอนครับแมนกลับไปปักอกของพระสุวรรณสาม
เครียดว่าสุวรรณสามอาจารย์นี่
บอครับเพิ่นก็มีแต่ตัดพ่อแล้วก็น้อยใจว่าไผสิเบิ่งแมนไผสิเบิ่งพ่อเบิ่งแม่สิตาบอด
เป็นหยังมายิ่ง
ก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าว่า เรื่องที่เขาจะบอกไปมันก็ยาวเกินไปเนาะเอาให้ฮู้ว่าพุทธประวัติ3 ชุดจะรวมอยู่บนขบวนเทียนของวัดบูรพา
ครับ
แต่บัดที่นี่ <coughs> ทีมทั้งหน้าซึ่งเป็นภาพประกอบงานศิลปะที่ว่าเขาจะเฮ็ดด้านหน้านี่ก็คือ ของ อัน ตรงนี้เนาะ
ครับผม
เรื่องของอันนี้มันเป็นงานของศิลปะเขาก็เอาสอดแทรกเรื่องของพวกของเทพ
ฮะ
ก็จะมีพญาครุฑ นั่งอุ้มนาคบ่เป็นจับนาคที่ผู้อื่นเขาเพิ่นจะอุ้มนาคประคองนาคลอยไว้เพราะว่า
ฮะ
ด้านหน้านี่ผมจะเฮ็ดเป็น พระนารายณ์ทรงเกษียณสมุทรพร้อมกับพระแม่รัศมีพระมเหสีเพิ่น
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ก็สินั่งปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่าซ่องเบิ่งโลกมนุษย์ผู้นั้นผู้นี้เดือดห้องเดือดร้อนจังซี่นะ
ฮะ สิเป็นตอนเกษียณสมุทรวันเถาะ
ครับแม่นก็จะมีพวกนาคบริวารของพระนารายณ์เพิ่นนั่นล่ะ
คือ นาคกับครุฑนี่จริงแล้วเป็นพี่น้องกัน
ครับ
เป็นพ่อเดียวกัน
ครับแล้วบัดนี้พญาครุฑนี่ผู้ใดว่าเป็นอริกันกับนาคนี่ผมก็บ่ฮู้
ฮะ
แต่ว่าพญาครุฑนี่คือสัตว์ทรงของพระนารายณ์
แม่น
และพญานาคคือบริวารของพระนารายณ์ซึ่งสรุปแล้วอยู่เกษียณสมุทรนี่ก็จะมีพญาครุฑ
อ่า
เที่ยวเวียนไปเขาเผาเพิ่นอยู่แล้วกับพญานาคก็อยู่หันละอยู่เกษียณสมุทรถ้าเฮาแปลตามตัวก็คือทะเลน้ำนม
ฮะ อ่า
ครับ อันนี้เป็นภาพประกอบงานศิลปะเพื่อให้มัน
ก็
ให้ เด็กน้อยรุ่นหลังหรือเยาวชนได้ซึมซับว่าเรื่องเล่าตรงนี้ตรงนี้ก่อนจะมาเป็นพุทธศาสนานี่ มันจะมีเรื่องของเทพของหยังนี่
แม่น
เป็นความเชื่อของโบราณเป็นเรื่องเทพนี่ก็เป็นมันก็จะมีมาก่อน
ฮะ
พุทธศาสนาเฮา
ฮะ
เพียงแต่ว่าเป็นตัวเริ่มต้นของการที่ก่อนเจ้าชายสิทธัตถะทรงเสด็จประสูติ
แม่น
ครับ
ก่อนสิมาฮอด สมัยของพระสักยมุนีโคดมเนี่ยเนาะ
ครับแมน
ซึ่งต่อไปก็สิเป็น พระไอ
อันนั้นต้นนั้นเขายังไม่รู้ว่าพระศรีอริยเมไตรท่านจะมาตอนไหนหลังจาก
ศรีอาจ ต่อไปอีกต่อไปหน้า หลังจาก
พุทธกาล 5,000 ปี
5,000 ปีไปแล้วกสิสุรบยังอีกดน
ซึ่งยังเหลืออีกนาน ครับ
จังสิมาตอนไหนจะบอกว่า5,000
เรา
ปีละมา
จะได้เกิดไปเจอท่านหรือเปล่ายังไม่รู้
ครับ ครับ ไปฟังเทศมหาศาสตร์ จังสิได้ฟังจังสิได้พอกัน
ก็ได้แต่ฟัง
เพราะว่าพระมาไล่บอกไว้
คือ ครับผมแมน ซึ่งมันเป็นตำนาน
ฮะ
ซึ่งมันก็ควรจะศึกษาไว้เพราะว่าบางเรื่องบางเรื่องก็คือยัง คือถ้ามี ชาวบ้านเดือดร้อน
อ่า
เป็นอย่างพระนารายณ์เพิ่นต้องอวตารมาซอยให้บ้านให้เมือง
แม่น
บ้านนี้แม้กระทั่งพระอิศวรเอง ก็ยังต้องอวตารมาเป็นมารุติหรือหนุมานเพื่อมาซอยพระรามรบกับทศกัณฐ์
ฮะ แมน แมน
คือมันก็เป็นตำนานที่เฮาก็เกิดนำบ่ทันแต่ว่าเฮาก็ ศึกษาไว้มันก็เป็นแนวทางที่ดีคือการ
เป็นทั้งตำนานเป็นทั้งมหากาพย์ที่เขาเล่ากันมา
มา ใช่ครับแล้วก็ คือ เรื่องตำนานและมหากาพย์พวกนี้ก็คือสอนให้คนเป็นคนดีอยู่ในคุณธรรม
แมน
ครับอยู่ในศีลในธรรม
คือ มีที่มาที่ไป
ครับครับครับมันบ่เป็นเรื่องที่เสียหายที่เขาจะสอดแทรกเข้าไปผมว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ดีก็ให้ คนรุ่นหลังหรือว่าคนดีรุ่นเดียวกันแต่ว่าเขาบ่ฮู้เรื่องมีโอกาสฮู้เรื่องฮู้เล่านำนะครับ
ครูสั่ง เฮ็ดมาดนปานใดแล้วนี่ต้นนี่มื้อนี้ฮอดมื้อนี้
ถ้าผมเฮ็ดฮอดวันที่7ก็สิประมาณ72มื้อ
72 มื้อก็ประมาณ2 เดือนกว่าแล้ว
บ่ยังบ่ถึง2 เดือนเดี๋ยวนี้
อ๋อ อ๋อคันฮอดมือแห่
เพราะว่า ผมลงงานช้ากว่าหมู่ครับแม่น
อ๋อ
แต่ว่าผมไล่มื้อแล้วไปฮอดวันที่7นี่ผมจะใช้เวลาเฮ็ดงานอยู่72มื้อซึ่งบ่ถึง 75เพราะว่า
แสดงว่าเดือนกว่า อ่า
คือวันที่8ที่9นี่ผมบ่ได้นับมื้อเฮ็ดงานเลยเพราะว่าเป็นการแต่งผ้าแต่งดอกไม้
อ่า เป็นการแต่งผาแต่งดอกไม้
ครับแม่น
เป็นการเอ
ครับ
จัดเอใส่ โอ้ก็แสดงว่านี่ก็สิเฮ็ดหุ่น แบบพระนางรัศมีไปก็
ครับก็
ส่วนก็
คาดว่าอีก 2-3 มื้อคงจะได้ขึ้นครับมื้อนี้
ก็สิเอาเทวดาทั้งหลายจับนาคหมุนนั่นบ่
ป้อนงานตัวนี้ ครับก็เฮาก็บ่เอาปานนั้นเพราะว่ามันต้องไปใส่
อ่า อ่า
เทคนิคหลายอย่างซึ่งงบต้นทุนเฮามันบ่มี
ฮะ
เนี่ยเฮาก็เอาตามที่ว่าเราหางบประมาณได้เท่านี้เราจะทำเท่าที่เรามีปัญญา
ให้รู้ เอาแค่รู้ดูออกว่าเป็นการเกษียณสมุทร
ครับผม เพราะว่าไอ้เรื่องบางเรื่องเขาก็มีแต่ว่าพระอินทร์ พระพรหม
ฮะ
พระนารายณ์พระศิวะพระแม่กาลี
อ่า อ่า
พระแม่อุมาแต่เขาบ่ฮู้ว่าเรื่องจริงๆลึกๆมันมีจักหยังจักหยังหยังหยังแน่จังซี่
อ่า ฮะ
แต่เฮาก็เลยเอาตัวนี้เขามาสอดแทรกให้ ก็ซึ่งผมเฮ็ดมาหลายๆปีผมมักจะสอดแทรกพวกนี้ให้คนอื่นเขาได้ฮู้นำ
มันก็มาจากพรหมชาติแน่มาจากไอ้ ตำรามหากาพย์แน่
ครับครับ
ฮะ
เพราะว่าไอ้แรกเริ่มเดิมที่ก็คือก่อนดีพระพุทธเจ้าจะเกิดเนี่ย ก็ตระกูลของทั้งพ่อเพิ่นทั้งแม่เพิ่นก็ อยู่ในยุคของฮินดูก็เป็นเรื่องมหากาพย์
แมน แมนแมน เป็นเรื่องของมหากาพย์มหากาพย์ภารตะแน่ยังแน่
ครับครับครับ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธา
ครับแต่
เหมือนเราเชื่อศรัทธาศาสนาพุทธ
ว่าถ้าถามว่า มันจะมีจริงไหมในความเชื่อลึกๆผมว่ามันมีมาจริงเพราะว่ามันก็ต้องมีมานานอยู่แล้ว
มีเค้าโครงอยู่แล้วก็เล่ากันสืบต่อว่าอาจจะเพี้ยนไปบ้าง
ครับ ตั้งแต่เป็นล้านปีกระดูกไดโนเสาร์ก็ยังหาเจอได้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ตรงนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะมี
ก็เหมือนพระพุทธเจ้าเรามีเป็น
เรื่องจริง
นับไม่ถ้วน
มีหลักฐานชัดเจนนี่ครับ
มีแล้วก็มีนับไม่ถ้วนองค์
ครับ
ส่วนพระสักยมุนีมีหลักฐานชัดเจน
พระโคดมนี่ แอน
ตั้งแต่พุทธคยาตั้งแต่ที่ประสูติอะไรต่างๆในประวัติศาสตร์ก็มี
ก็ ยั งศาสดาของศาสนาอื่น
ฮะ
ไม่มีหลักฐาน
อ่า
แม้จะเกิดที่หลังของพระโคดมแต่ไม่มีหลักฐาน
อ่า ฮะ
แต่สำหรับพระโคดมหรือพระสิทธัตถะเนี่ย
ฮะ
ท่านมีหลักฐานตั้งแต่ตอนที่ประสูติ
ฮะ
แล้วตรงตรัสรู้ก็มีที่ชัดเจนและตอนปรินิพพานและ
ฮะ มีสองศาสนาผมยกให้เลยฮะมีสองศาสนาที่คือศาสนาพุทธแบบของเราเนี่ยเนาะ
ครับ
คือแบบเถรวาทเนี่ยเนาะมีองค์ศาสดาที่มีตัวตนแน่นอน
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือศาสนาเต๋าอันนี้มีแน่นอน
ครับ ครับใช่
มีสองศาสนานี้ฮะ
นอกนั้นเขาเป็นการอุปโลกขึ้นมา
แต่ศาสนาเต๋าศาสดานี่เขาก็ไปอุปโลกท่านนะท่านก็ใช้ชีวิตธรรมดาเพียงแต่เขียนตำราไว้
ครับ แต่
แล้วก็ไม่ได้คิดเป็นศาสนา
แต่ ที่เราภูมิใจของเราในพุทธศาสนาที่ดีใจที่เป็นคนเกิดในพุทธศาสนาเพราะว่าศาสดาเอกของโลกเกิดขึ้นจริงและมีจริงตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองเป็นสิ่งที่เรา
ฮะ ใช่ นี่ก็คือพุทธะไง
มีความภูมิใจครับผม
คือพุทธคำว่าพุทธะเลยฮะ
ครับครับ
ไปพาไปดูเขาตัดลายหน่อยอาจารย์คม
ครับผม ก็ เราก็ คือ หน่วยงานที่สนับสนุนเราก็ไม่มีหลักก็อาศัย น้องๆลูกๆพวก
สวัสดีค่ะ
นักศึกษาจากม.
สวัสดีค่ะ
ราชภัฏเนี่ย ทางคณะอาจารย์ก็จะส่งมาช่วยทุกปี
อ่า ฮะ
มาอย่างน้อยๆก็มาเวลาเด็กนักเรียนจากสถาบันอื่นมาก็มีคนมา
มาคนนี้รักเยือนชุมชน ชมวิธีทำเทียนวัดบูรพา
ให้คำแนะนำกับเด็กโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้แทนเราเพราะว่า อย่าง7 วันสุดท้ายนี่ผมเองเนี่ยไม่มีเวลาให้ความรู้กับใครหรอกมันต้องอาศัยพวก
อ่า อ่า
เด็กพวกนี้ช่วย
พวกน้องๆเขาเล่าเรื่องสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไง
ครับ ครับเพราะ เขามาแต่ละปีผมก็จะมีเอาป้อนคอนเซปต์งานให้เขารู้เขาจะได้พูดแทนเราได้ครับครับ
อ่า อ่า โอเค
เขาดีใจที่มี
เมื่อวานก็เจอน้องราชภัฏที่วัดชัยมงคลก็ได้พาน้องเขาว่าน้องต้องเล่า step อย่างนี้
ครับครับ
โอ้เป็นม่วงแผ่นยังลงเอาใส่ปากเด้อ
ไม่ตัวนี้นี่ผมเคยไป ผมไปเป็นวิทยากรอยู่จังหวัดนนทบุรี
นนท์
นนทบุรี ผมก็เอาทุเรียนกวนบ้านเราเนี่ยไปเผยแผ่ตรงนั้นอยู่เหมือนกัน อันนี้เล่นครับเล่น เขาขายทุเรียนเป็นหลักใช่ไหมนนทบุรี
ฮะ
ผมก็เอาทุเรียนกวนนี่แหละไปกวนเขา อันนี้น่าจะมาจากจังหวัดนนทบุรีหรือเปล่าครับ
อยู่เมือง
อ๋ออยู่เมือง
เป็นจิตอาสาเนาะครับ โอ้ทำได้เยอะนะ
ก็นี่แหละแบบนี้ผมว่าที่ ทำติดพิมพ์เป็นหลักเพราะว่าคนอื่นจะได้มีส่วนร่วม
คุณได้ทำกิจกรรมนะ
มี
ถ้
อยากมีส่วนร่วมในกิจกรรมก็ทำได้
าเป็นช่างเทียนแกะสลักก็ ชาวบ้านไปวุ่นวายเขาไม่ได้
ผมเคยทำแกะสลักอยู่ครั้งหนึ่ง
ฮะ
แม่กูทำอยู่คนเดียวนี่หว่าวะ
ฮะอันนี้ก็มี สามารถมีคนช่วย ในการแกะลายมีส่วนร่วม
เห็นไหมจินตนาการเขาก็เกิดไม่รู้เขาทำอะไรของเขาเลยใช่ไหมเขาก็ทำไปของเขาน่ะ
มาเอาเศษมาปั้นได้
พวกนี้อยู่ใกล้ๆผมไปนานไม่ได้หรอกพวกนี้ต้องกินยา
เนี่ย
ต้องไปโรงพยาบาลกัน
มีปูมีต้นไม้ก็สวยนะสวยนะ สวยสวยสวยจริงจริงเนาะมือห้อมเทียนอยู่จงสีเมืองเขาหนาสีมีเทียนเล็กหน่อยเขาเห็นจังสินะตามจินตนาการเนาะมีเทียนอ่อนๆให้แล้วใครจะหล่อใครจะปั้น
แล้วเด็กพวกที่มา
ทำเป็นขบวนน้อยๆฮะ
ก็ ใช่เด็กนักศึกษาที่ มาอยู่คุ้มวัดบูรพานี่
ฮะ ฮะ
มันจะมีลูกเพี้ยนเกือบทุกรุ่นเลยนะ ลูกเพี้ยนแบบนี้แหละครับ
เดี๋ยว เพี้ยนกับสิมันเพี้ยนน้ำผู้ใหญ่ขันผู้ใหญ่ว่าผ้าเพี้ยนลูกหลานเขาก็บ่เพี้ยนดอก
เราต้องทำตัวให้เป็นกันเองกับเด็กๆเขาไงเขาจะได้ไม่ซีเรียสครับ
นั่นแหละนั่นแหละ โอเค อ่ะ ครูช่างฝากเลยอยากฝากอะไรครับผู้ที่มาเยี่ยมเยือนอยากให้เขามาสนับสนุนอะไรว่าไปเลย
อันนี้ ต้อง ไม่อยากจะพูดหรอกแต่ว่าพูดไปมันก็เหมือนเก่านะครับคื
มาเยี่ยมมายาม
ออยากให้ องค์กรต่างๆหลายๆองค์กรนี้
ฮะ
มาดูแลและให้การสนับสนุนวัดบูรพามั่งว่าวัดเราไม่มีเงินที่จะทำเทียนนะ
ฮะ
ต้องอาศัยจิตศรัทธาคือเงินบริจาคอย่างเดียวไม่มีสปอนเซอร์รายหลัก
ฮะ แล้ว
ไม่มีหลักละ300,000 200,000หลักละแสนมีแต่หลักละร้อยกับหลักละพัน
ฮะ ฮะแล้วปีนี้สัญญาณเตือนมาแล้วว่าต้นเทียนที่แกะสลักเหลือแค่3ต้นที่ส่งเข้าประกวด
ครับ
เพราะว่าเรื่องของ เศรษฐกิจเรื่องของกำลังทรัพย์
เศรษฐกิจด้วยต้นทุนด้วย
ฮะ
ทีนี้ช่างแต่ละคนถามว่า อย่างบางคนก็มันจำเป็นนะถ้าเขาไม่เรียกค่าตัวสูงเขาก็อยู่ไม่รอด
ต้องใช้ทุนสูง ทั้งค่าตัวทั้งค่าอุปกรณ์อะไรต่างๆ
ครับครับ มีผมคนเดียวเป็นช่างแล้วก็เป็นศิลปินดีเด่นจังหวัดคนเดียวในจังหวัดอุบล
ฮะ
แล้วทำงานก็คือ ขาดทุนทุกปี
ทุนทางมันมาบ่ได้หัวซา ใจเขาใหญ่
ไม่รู้พ่อกับแม่ผมสอนผมมาแบบไหนผมเลยกลายเป็นคนแบบนี้
ใจเขาใหญ่
<laughs> นี่เขาก็หลายนะครับ
ฮะ
นี่เขาก็เป็น40,000เดียวนี่ยังไม่ได้แห่เทียนเลยยังไม่ถึงครึ่งแสน
ฮะ ครับและคุณที่รักและนี่คือพ่อครูช่าง สุคมชาวลิต
ครับผม
ชาวแปลว่าปัญญา
ครับ
ฮะนิดก็โอเคมากมายโอเคไปแล้วขอบคุณมากครับครูช่างครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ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 
ครับคุณที่รักที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ออกไป และที่สำคัญถ้าคุณที่รักจะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่คุณจะได้ชมทันทีไปแล้วฮะรักทุกคนเลยครับสวัสดีครับเจอกันไม่เจอกันครับ
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวผมปลดเองว่าอยากมันนี่แม่เล็ก